ด้านหลังของผมนี่คือ Raptor V6 เบนซิน 3,000 เทอร์โบครับผม นี่คือ Raptor V6 เบนซินตัวท็อปสุดนะ จะบอกว่าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่แบบ โอ้โห สีดำนี่มันดูแบบแข็งแรงแข็งแกร่งยิ่งใหญ่มากนะฮะกับ FC กรุงเทพครับ งบประมาณเนี่ย 800,000 บาทล้อยางเบรกท่อคือใส่ครบเซตเลย แล้วก็มี wrap ใสกันรอย มีติดฟิล์มรอบคันด้วย ติดฟิล์มกระจกนะ เดี๋ยวไล่เรียงให้ชมแล้วกันเนาะแต่ตอนนี้ร้อนมากขอเปลี่ยนสถานที่ได้ไหมไปที่ร้านดีกว่า ไม่ไหววะ โอ้โหแดดแรงมากไปขึ้นรถดีกว่าอ่ะ38โอ้ร้อนมาก เดี๋ยวขอไปรีวิวที่ร้านแล้วกันเนาะ ไปบอกว่าเนี่ย เข้ามาในรถครับ เย็นมากเลยอ่ะ จริงๆ ว้าวเลยอ่ะ คันนี้ติดฟิล์ม Avery Dennison ครับ เป็นแบรนด์ที่ผมเอามาทำตลาดเรื่องของเรื่องอ่ะเราได้เอารถไปลองติดแบรนด์นี้ดูแล้วเราได้ใช้งานเอง ผมติดอยู่แบรนด์หนึ่งแบรนด์เก่าคือมันร้อนอ่ะนะฮะก็เลยลองเปลี่ยนมาเป็นแบรนด์ของ Avery Dennison ดูประวัติเขาดูอะไรเงี้ยเกี่ยวกับพวกฟิล์มสติกเกอร์อะไรของเขาอ่ะคือมันเจ๋งดีอ่ะก็เลยลองดูปรากฏว่ามันเย็นดีคือเทสลาผมปกติมันจะมีผ้าม่านตรงเนี้ยคือปกติติดฟิล์มเสร็จใช่ป่ะแล้วผมก็ต้องใส่เป็นผ้าม่านตรงนี้ด้วยพอติดของ Avery Dennison ผมเอาออกไปเลยเย็นเลยอันนี้เรื่องจริงนะ แต่ราคาก็สูงนิดนึงเพราะของเทสลาบานข้างบนเยอะก็หมื่นกว่าบาทแล้ว แต่ส่วนคันนี้นะฮะ Raptor เนี่ยใสเคลียร์ด้วยเป็นตัวท็อปสุดเลยเซรามิกนะด้านในใสแล้วก็ด้านนอกเนี่ยมืดดำเย็นด้วย คือปกติอะผมติดฟิล์มอะมันจะวูบๆหน้า เหมือนเราเปิดแอร์สมมติเราเปิดแอร์แล้วแอร์มันก็จะส่องตัวเราปกติใช่ปะแต่เวลาเราขับนั่งเงี้ยมันจะมีความรู้สึกร้อนหน้าตรงเนี้ยปุ๊บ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 อันนี้ไม่เป็นว่ะเออเจ๋งว่ะดีแนะนำครับอันนี้ติดไปแล้ว Avery Dennison เมื่อวาน เรารีวิวกลางแดดมันร้อนนะไม่ไหวเนาะก็เลยขอมารีวิวอีกวันหนึ่งแล้วกันเนาะกับที่ร่มเนาะ ขออภัยจริงๆช่วงนี้แดดร้อนนะแต่เรื่องฟิล์มเนี่ยอย่างที่บอกเมื่อวานเลย Avery Dennison เอาอยู่ครับแล้วก็ทำให้รู้สึกว่ามันไม่ร้อนหน้าวูบๆอย่างที่ผมบอกมันเย็นกับการตกแต่งสเต็ปทรงวัยรุ่นดูไบหลายคนก็แบบเอ้ยใส่อะไรขนาดนั้นนะงบ 800,000 อ่ะเดี๋ยวมาไล่เรียงให้ชมครับเป็นสไตล์แบบ Raptor ดุดันสมกับคำล่ำลือของเขานี่คือสีดำดุฮะก็จะเป็นฟิล์มแบบใสกันรอยนะติดรอบคันเลยก็จะเป็นของ Avery Dennison เนี่ยครับคือช่วยทำให้ปกป้องกันรอยได้บวกกับทำให้ตัวพื้นผิวของสีรถเนี่ยดูฉ่ำอย่างที่ผมบอกเนาะดูแบบเหมือนเราล้างรถตลอดเวลาแล้วก็ฝุ่นเนี่ยที่เกาะอยู่ตามผิวแบบนี้นะฮะ เป่าก็คือมันหลุดง่ายออกง่ายมากล้างรถง่ายอย่างนี้ดีกว่าสำหรับคนที่แบบรักรถนะแล้วก็ใช้รถที่เป็นสีดำอยู่เงี้ยอยากให้รถตัวเองเนี่ยดูเป็นรอยยากแบบนี้ว่ะเพราะสีดำเนี่ยแค่ผ้าที่มันแข็งๆขนหนูที่แบบไม่ได้ชุบน้ำแล้วไม่รูปอะเป็นลายแน่นอนก็เนี่ยฟิล์มใสกันรอยครับคันนี้ใส่ไปจัดเต็มรอบคันเลยนะแล้วก็ภายนอกที่ทุกคนเห็นเนี่ย Raptor เนี่ยเขาจะมีคิ้วล้อที่เป็นดำด้านนะฮะแต่หูกระจก เนี่ยจะคนละสี ถ้าเป็นสีดำจะเป็นสีเทา คางตรงนี้ก็จะเป็นสีเทา คันนี้ผม wrap สติกเกอร์สีดำเพิ่มขึ้นไป บวกกับ wrap สติกเกอร์ตรงนี้ คือเก็บรายละเอียด detail คุมโทนรอบรถเนี่ยให้ใหม่ทั้งหมด คือทุกคนจะเห็นว่า Raptor คันนี้ดูแบบดุดันจริงๆ เพราะว่าเราเก็บสีให้ดูเป็นสีดำ คือโทนสีเนี่ยจะมีแค่ 2 สีประมาณนี้ อาจจะเป็นดำด้านกับดำเงาเท่านั้นเองนะฮะ ให้ดูรถแบบดูแข็งแรงดูยิ่งใหญ่ดูใหญ่อะไรอย่างเงี้ย ส่วนที่แพงอีกหนึ่งอย่างนั่นคือเบรกครับ คันนี้ใส่เป็นเบรก GTS เลย ก็คือจะเป็นปั๊มแท้เบิก Brembo Thailand เลยคือเบิกใหม่ทั้งหมดจะเป็นเหมือนคัน MSRT อ่ะก็จะเป็นปั๊มหน้าเนี่ย6 pot ด้านหลังเนี่ย4 pot ส่วนจานนี่ก็ Brembo เป็นเซตเบิกใหม่ทั้งเซตเลยนะครับบวกกับอุปกรณ์สายถักดอก pressure อะไรเงี้ยคือใส่ให้ครบเซตเลยปั๊ม GTS เนี่ยต้องบอกแบบนี้ครับหลายๆคนก็สงสัยว่าเอ๊ะผมอยากได้ปั๊มที่เป็นรุ่น GTS นะแต่สีเขียวสีแดงสีอะไรเงี้ยได้ไหมคือถ้าเกิดเบิกใหม่เลยเนี่ยจะมีแค่สีเทาสีนี้สีเดียวคือเป็นสีเทา original ของเขาเลยเทาโลโก้แดงเลย คือจะไม่สามารถสั่ง custom เพิ่มหรืออะไรได้ ไม่สามารถเลือกสีได้นะครับก็คือเป็นสีที่ออกจากโรงงานเลยคือสีนี้ แต่ถ้าคนบอกเฮ้ยแบบอยากได้สีอื่นแต่เป็นปั๊มแท้เบิกใหม่ทำได้ไหมได้ แต่มันก็จะไม่ได้สีที่ออกจากโรงงาน Brembo นึกออกไหมเราก็คือเรามาทำในโรงงานในเมืองไทยเอาเองอ่ะก็ต้องรับให้ได้นะ แต่ถ้าแบบ original จริงคือเทา mono โลโก้แดง รุ่นนี้จะไม่มียางกันฝุ่นนะต้องบอกเป็นปั๊มแบบ racing อ่ะปั๊มแข่งนะฮะแต่ส่วนถ้าเกิดคนบอกว่าอยากได้ปั๊มที่มีสีก็จะเป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งคือ Brembo GT อันนี้คือเลือกสีได้ คือจะมีแค่ 3 สีแดงเทาเหลืองคือเลือกได้ แล้วก็สีดำด้วยมีสีดำด้วยแต่คนไม่ค่อยเล่นกัน ชุดนี้นะหน้าหลังเลยนะ 450,000นะพร้อมเบรกมือไฟฟ้าขาตรงรุ่นอะไรเงี้ยใส่ครบเซตเลย นี่คือชุดเบรกไงเบรกกับ wrap ใส่นี่ก็ปาไป600,000ละ ล้อคันนี้ก็เลือกเป็นล้อ Forged 100%ครับ เป็นแบรนด์ Econ Forged ครับ ก็จะเป็นลาย AS02 ก็จะเป็นรุ่นที่ผมเคยใส่ไปใน Fortuner นะใน Everest นะวันนี้อยู่ใน Raptor ดูเฉียบคมนะดูบางดูเบาแล้วก็สเปคของล้อเนี่ยคือสวยเลยนะครับ หลายๆคนเนี่ยถามว่า Raptor เนี่ยใส่ล้อเท่าไหร่ที่แบบล้นกำลังสวยพอดีพอดีแบบไม่ล้นเยอะๆที่แบบทางๆขับยากอะไรเงี้ยนี่ฮะคันนี้ใส่ Econ Forged สเปค 9.5 Offset 15ยาง 305 520 RT บอกเลยโคตรลงตัวเพราะอะไรปะ มันล้นนิดเดียวอะ ปิ่มๆคือกำลังสวยครับหุบเลยมันก็ดูแบบมันดูธรรมดา มันดูแบบเหมือนรถแต่งไม่เป็นอะอะไรเงี้ยอันนี้คือปิ่มๆกำลังสวย ยางไซส์เนี้ยคือดีเลยเอาแก้มดำออกบางคนอยากได้แก้มขาวเอาแก้มขาวออกได้ ลูกค้าคันนี้อยากให้คุมโทนแบบดูดุดันเหมือน MSRT นะครับโจทย์คันนี้คือดุดันครับเรียบร้อยเบ็ดเสร็จล้อยางดีช่วงล่างคันนี้ช่วงล่างมันเป็น Live Valve อยู่แล้วโช้คไม่ต้องเปลี่ยนแต่สิ่งที่ต้องเพิ่มเติมนั่นก็คือแผ่นใต้ท้องครับอย่าง Raptor มีแผ่นใต้ท้องมาให้เหมือนกันแต่มีแค่ชิ้นหน้าชิ้นเดียวลูกค้าเนี่ยบอกใส่ 3 ชิ้นเต็มเลยนั่นก็คือหน้ากลางท้ายเหมือนเอเวอเรสต์เลยปกป้องอ่างเกียร์นะครับอ่างเกียร์เป็นแบบพลาสติก ABS เนาะสำหรับสายลุยอ่ะผมว่าแผ่นใต้ท้องเนี่ยสำคัญมากใส่ไปเลยครับ3ชิ้น แล้วก็แผ่นปิดเซ็นเซอร์สำหรับเครื่อง V6 นะก็จะมีปั๊มติ๊กนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ตรงหวัดลิ้นด้านหลังซ้ายหวัดลิ้นด้านหลังขวาใส่ให้ครบเซตเลยก็จะได้ การปกป้องที่ดีเต็มที่พร้อมลุยพร้อมกระโจนได้เลยนะสำหรับคันนี้ detail คันนี้นะตกแต่งเพิ่มเติมอีกหนึ่งอย่างคือบานสไลด์ปิดฝาท้ายนะครับลูกค้าเนี่ยอยากให้มันกระบะเรียบแล้วก็เพิ่ม aerodynamic นี่นะก็คือไม่ให้ลมเนี่ยมันหวนเข้าไปในกระบะเวลาเราวิ่งเร็วลมมันจะฉุดให้รถช้าลงใช่ปะใส่เป็นแผ่นปิดท้ายแบบนี้ได้เลยเป็นไฟฟ้านะของ Mountain Top เป็นแบบตรงรุ่นเลยคือไม่ได้เจาะตัวรถเลยเจาะแค่ท่อน้ำทิ้งตรงแม็กไลเนอร์หน่อยแค่นั้นเองนะสวยเรียบเนียนนะครับแล้วก็ได้เรื่องของมิติรถที่ดูแบบสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะฮะส่วนเรื่องออปชั่นเสริมต่างๆพวกโช้คฝากระโปรงฝาท้ายก็ใส่ให้ครบเซตอุปกรณ์เพิ่มเติมอีกหนึ่งอย่างคันนี้นะฮะใส่ท่อไอเสียครับก็จะเป็นของ HKS ก็จะเป็นท่อตรงรุ่นเลยนะไม่ต้องไปเปลี่ยนวาล์วท่อใหม่หรือไปยุ่งกับตัวที่ปิดเปิดเสียงของเขามันจะมีโหมดสปอร์ตโหมดบาฮาเนาะหลายคนก็เป็นห่วงเรื่องนี้ตรงออกซ้ายขวาเนี่ยมีขายึดตรงรุ่นให้นะครับก็คือยึดจุดเดิมนี่แหละแต่ท่อเนี่ยใหญ่ขึ้นเสียงก็คำรามมากขึ้นเนาะเป็นท่อตรงรุ่นอีกหนึ่งแบรนด์ที่แนะนำเลยนะครับสวยเลย Raptor V6 เบนซินคันนี้ฝากไว้ครับเป็นอีกหนึ่งแนวทางแล้วกันเนาะสำหรับคนที่กำลังอยากได้รถที่แบบดุดันสายโหดสายลุยตัวท็อปสุดในตระกูลรถกระบะนี่นะแนะนำ Raptor V6 คันนี้ฮะก็มีดีเซลก็มีนะก็ลองดูครับชอบไม่ชอบตรงไหนนะครับหรืออยากให้เราทำคอนเทนต์อะไรก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันครับสำหรับวันนี้ประมาณนี้ครับเช่นเคยครับชอบถูกใจใช่กดแชร์เหมือนเดิมครับสวัสดีครับ